เห็นข้าวโพด มีจิตประวัตินึกถึงเพื่อนคนนี้ตลอด เพื่อน ซึ่ง ดูแลน้อง สี่คน แล้ว ทำไมต้องไปดูแลเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ทิ้ง เขา ห้าชีวิตต้องดูแลกันเอง เขาสอนบอกว่าเธอเธอ เธอต้องหาอะไรมากินให้อิ่มอิ่ม จะได้ประหยัดสตางค์ <laughs> นี่ก็เลยพอเห็นข้าวโพดก็นึกถึงเพื่อนคนนี้ตลอดเวลา แล้วเพื่อนคนนี้เขาก็ พอหลังๆก็ได้ข่าวว่าน้องๆได้ดีทุกคน เพราะความที่เขารู้จักในเรื่องการใช้ชีวิต เราก็ต้องขอบพระคุณเขาด้วยที่ได้เตือน เรื่องการรับประทาน พอตอนหลังก็เลยมาทาน ข้าวโพดต้มเผือกมันเพราะจะได้อิ่มและจะได้ประหยัดซึ่งในสมัย ตอนนั้นอายุมันประมาณสักสิบ สิบเก้าเอง ไอ้องค์ความรู้เรื่องข้าวโพดเนี่ยเขายังสอนว่าเป็นโปรตีนที่ไม่สมบูรณ์เด็กๆเราก็ ฝังใจว่าเออข้าวโพดนี่ไม่ดีนะเป็นโปรตีนไม่สมบูรณ์แต่ความรู้ยุคใหม่นี่ ข้าวโพดมีประโยชน์และโปรตีนสมบูรณ์ เราก็ต้อง ตาม องค์ความรู้ ให้ทันมิฉะนั้นเราก็ จะตกยุคตกข่าว นี่นี่คือประโยชน์ของการที่ คบคน คบคนพาลพาลพาไปหาผิด เนี่ยเราได้คบกับบัณฑิตบัณฑิตพาเราไปหาผล ข้าวโพดต่อมาถึง อันเนี้ยเนี่ย เออมันพิเศษนะข้าวโพดเนี่ย มันมีคำทายว่าอะไรเอ่ยเปิดม่านเห็นหมอยเปิดหมอยเห็นเมล็ดเนี่ยก็คือข้าวโพดนี่แหละมันไม่ใช่คำหยาบนะเขาเป็นคำที่ ใช้ คำทาย อย่างนี้เมล็ด ข้าวโพด นี่นี่นี่เอาไป ขยายพันธุ์ได้นะแต่แต่ไม่ใช่ว่า เอ่ออย่างนี้ ที่จริงมันมาจากเมล็ดนี่แหละแต่มันถูกตอนซะแล้วเวลาเราจะเอา เราจะปลูกข้าวโพดนี่ต้องไปซื้อ ไปซื้อจาก บริษัทที่ผลิต ผลิตเมล็ดพันธุ์ขายอย่างเช่นบริษัทเจียไตเป็นต้นเราไม่สามารถที่จะเอาข้าวโพดดิบๆแล้วก็เอามาเอามา ทำให้แห้งแล้วก็มาปลูกเองไม่ได้เพราะว่ามัน ทำหมันมานี่ เมล็ดพอเวลาเรารับประทานข้าวโพดนี่เราไม่ได้บอกว่าเรา รับประทานนะเวลาอย่างเงี้ยเราเรียกว่าแทะแทะข้าวโพด หรือจะใช้มือแกะเป็นเม็ดๆก็ได้ เมล็ดอ่า ที่ข้างในสุดเขาเรียกว่าซังซังข้าวโพด เป็นเป็นศัพท์เฉพาะเลย แต่ทั้งทั้งมวลเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวโพดเขาเรียกเป็นฝัก ฝัก ข้าวโพด มันเป็น ไม้ล้มลุก ไม่ใช่ไม้ยืนต้น นี่ อิ่มและวันนี้ เอ่อ ได้อิ่มสมดังที่เพื่อนเตือนไว้ด้วย ข้าวโพด ต้องขอบพระคุณ เพื่อนที่เตือนสติมา